โอ้ยสวยสวย สวยจริงๆพี่น้อง สวยไม่มีที่ติ โอ้ยขาแข็งๆเลยจ้าโอ้ยมาแอบอยู่นี่เองคนสวย ไปกลับบ้านด้วยกัน มาแอบอยู่เนี่ย ว้ายเพื่อนๆดู ป๊าดนึกว่ามีดอกเดียว ดู มีตั้ง3ดอก แต่ดอกนี้เสียละ นี่ได้ดอกตะมุตะมินี่ จ้า โอ้ย ตะวันเริ่มค่ำแล้วเพื่อนๆจ้า ไปไปไปเดี๋ยวเราถอยทับถอยทับค่ะ ดูถอยทับของเจ้นะ ถอยหรือว่าวิ่งขึ้นเนี่ย อันนั้นเก็บไม่ได้แล้วค่ะตรงนั้น โอ้ยพ่อแม่พี่น้องพ่อแม่พี่น้องจ้าดูดู เอาฝ้าวฝ้าว พี่ อุ้ยเอาหักเอาหักเอา ว้ายอันนี้นอนเก็บไม่ได้จ้า อุ้ยเอา โอ้ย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  เอาจ้าอุ้ยอุ้ย เอาอันนี้ได้แต่ดอกไป เอาเลยเด้อบ่า โอ้ย สวยมากเลยเพื่อน นี่อีก โอ้ยเนาะ เฮีย โอ้ยเนาะ โอ้ยโอ้ย โอ้ยทำไมมันเยอะอย่างนี้ ยิ่งเดินยิ่งเยอะเพื่อนๆเพราะว่า สงสัย September เนี่ย คอริวานโคออกอ่ะเพื่อนๆที่เราเก็บไปตอนหน้าร้อนนั่นน่ะก็อีกส่วนหนึ่งนะแต่ตอนนี้โอ้โหขึ้นเยอะมาก นี่นะคะ โอ้ย หมดแล้วยังอ่ะ แถวเนี้ยโอ้ยวิ่งเก็บจนหอบหมดเลยเพื่อนๆจ๋า โอ้ยดู ดูดูดูเพื่อนๆ ว้ายสวยจริงๆเลยเพื่อนๆจ๋า งามบ่เพื่อนๆจ๋า งามบ่เจ้า นี่มันสวยไหม งามบ่ เพีย ดู ดู โอ้ยดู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 ราก ดูรากเขาเพื่อนๆดู ปาติโท ปาติโท โอ้ยเนาะ ปาดนี่ไหม เดี๋ยวอย่าเอาไปตัดเอาไว้นี่แหละ นี่นี่ นี่เพื่อนๆจ๋าตัดเอาไว้นี่เลย ไม่ต้องเอาไปจ้ะ นี่เอาไปใส่คืนเลยนี่ ใส่คืนปิดด้วย โอ้ โอ้สวยจังเลยดู สวยมากเพื่อนๆจ้า สวยจังเลยเอาไปใส่ตะกร้าค่ะนี่ เดี๋ยวตัดอีกดีกว่า ตัดอีกจักหน่อยนี่ เดี๋ยววันนี้จะเก็บข้างทางอีกแล้ว ไม่ต้องเดินเข้าไปลึกจ้าวันนี้ สิ คักหลาย อุ้ย เอาเข้าไว้อยู่นี่ล่ะ เห็ดผึ้งไหม ว้ายมันคือเป็นหนอนล่ะเพื่อนๆจ้า เห็ดผึ้ง อันนี้เป็นเห็ดผึ้ง โอ้ยแก่แล้วเนี่ยเพื่อนๆแต่เอาไป เห็ดผึ้งเห็ดผึ้งจ้า ไปต่อเลยจ้าไปต่อเลยจ้า อี ยังไม่เจอดอกตรงนี้อีกดู โอ้ ดูอุ้ยอันนี้ได้ไหมเนี่ย โอ้ยดู งาม ป้าดดู โอ้สวยสวย สวยค่ะสวยค่ะ งามอร่ามตา อุ้ยดู อุ้ย ขาใหญ่มากดู <laughs> สุดๆไปเลยค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวไปนั่งตัดขากันค่ะวันนี้ ดูนี่ นี่ดูซะก่อนดูซะก่อนนี่ ไปเก็บมาแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวต้องมานั่งทำความสะอาดแล้วนะเพื่อนๆจ๋าเดี๋ยวเอาหาอะไรมารองตรงนี้ก่อน โอ๊ย ไม่ได้หรอกเราต้องทำคืนนี้นะคะเพื่อนๆ <laughs> จับรองเลย นี่ งามบอเพื่อนๆงามบองามบอ งามหลาย ไม่รู้จะว่ายังไงมันสวยมากสวยมากเพื่อนดู งามหลาย ต้องมานั่งทำคืนนี้แหละทำให้เสร็จเลยเสร็จแล้วเราก็จะต้มกันคืนนี้เลยค่ะเก็บเอาไว้กิน ถึง ปีหน้าเลยค่ะข้ามปีเลยนะคะเนี่ย เดี๋ยวขออนุญาตหาอะไรมาใส่นี่คือ ถุง กระดาษที่เจ๊เตรียมเอาไว้เนาะเพราะว่า เจ๊จะเอาเชื้อไปฝังข้างนอกด้วยเนาะ เก็บหมักหมักหมมหมไว้แล้วเอาไปลองปลูกดู ก็คือเจ๊ทำไปแล้วดอกหนึ่งเนาะ สวยมาก จะเอามาทำให้ดูว่ามันทำง่ายมากนะเพื่อนๆอันนี้คือเจ๊เอามาผึ่งลมไว้แล้วพักหนึ่งแล้วล่ะจ้ะ ก็เลยจะมานั่งทำให้ดูว่าเนี่ยมันทำยังไง พอผึ่งลมไปนิดนึงแล้วมันก็ทำได้นะเพื่อน มันดีอ่ะ มันจะแห้งๆโอ้สวยมากเลยเพื่อน แต่จะรู้สึกแห้งนิดหนึ่งเนาะเพราะว่าฝนไม่ตกหลายวันแล้วเนาะ ทำท่าทางอาจจะตกแหละแต่ว่าก็ไม่ตกนะ ดูทำความสะอาดง่ายมากเพื่อนดู แค่ผ่าก็เรียบร้อยแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราก็ไป หั่นเป็นสี่เหลี่ยมหรือ หั่นความ หั่นตามที่ใจเราชอบอ่ะเพื่อนๆจ้ะดูตัวนี้ สวยมากเพื่อนๆจ้ะเดี๋ยวเจ๊ไปยืนทำให้เพื่อนๆดูดีกว่า <laughs> ไม่อยากทำให้ดูอะดูเพราะว่าเวลาเก็บอะเจ๊ไม่ค่อยได้แบบ ทำให้เพื่อนๆดูเลยเนาะอะไรเงี้ยไม่ค่อยได้ทำจริงๆเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตหาอะไรมารองตรงนี้นิดหนึ่งนะจ๊ะขยับถอยหลังนิดหนึ่งจ้ะเห็ดจ๋า อ่ะ ขออนุญาตวางตรงนี้นะจ๊ะคือขยะเจ๊เองแหละเพื่อนๆ <laughs> นี่ดู เอาขยะออกน้อยๆเนี่ยเอาออกน้อยๆเลย โอ้ยเห็ดเยอะจริงๆเอาจริงนะเพื่อนๆเห็ดเยอะจริงๆเนี่ยเก็บแป๊บเดียว เก็บแป๊บเดียวจริงๆจ้ะแต่ว่าเจ๊ก็เอื่อยเฉยแฉะของเจ๊ไปนั่นแหละก็เดิน ค่อยๆเดินเนาะ <laughs> ไม่ได้รีบ ว่าไปแล้วก็ยังแบบ อย่างสวยอ่ะเพื่อนๆดู ขาวมากดูนะคะ นี่มาดูดอกนี้ <laughs> อยากเห็นในดอกใหญ่ๆที่เราเห็นกันตอนนั้นอะ ถ้าเพื่อนๆท่านใดที่เข้ามาดูในไลฟ์สดเนาะ ตอนที่เราเห็นกันอะโอ้ใหญ่มากเพื่อนๆดู อยากให้ได้ยินความกรอบของนาง สุดๆอะเสียงน่ะ สุดยอดเลยค่ะเพื่อน เสียงกรอบเสียงสดมาก ตรงนี้น่าจะต้องควานทิ้งนิดหนึ่งอะค่ะเพื่อนๆเนี่ยดูท่าเขากัดเข้าไป จริงๆก็ล้างออกก็ได้เนาะแต่ก็ควานเขาออกนี่แหละ <laughs> ที่รอยเขากัดไปนะ ก็ควานให้มันโบเข้าไปอย่างนี้ <laughs> ควานเข้าไป จะเหลือไม่ได้ควานขนาดนี้นี่ โอ้ยน้องคักหลายนี่ โอ้ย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  ดู สุดๆไปเลยอะเพื่อนใหญ่มากเลยค่ะ นึกว่าไม่มีแล้วนะ นึกว่าเขาจะวายแล้วนะก็ยังไม่วายอีกนะ จะดูแห้งมากแหละ ฝรั่งสงสัย แมลงติดมาไม่ยอมอยู่ในป่า โอ้ยเนาะ คักหลายไหม ฝรั่งกินแกงเห็ดไหม Vill du äta svampsopp? เอาไหม <laughs> ฝรั่ง
ไม่เอาครับ
ไม่กินหรอกเพื่อนๆ <laughs> ถามไปอย่างนั้นแหละ อันนี้คืออะไรอ่ะ มันเป็นรูๆข้างบนเพื่อนจ๋าดู
Så det var med på kort. Det var med på film.
ไม่เดี๋ยวเขากระโดดไม่ อย่ามายุ่ง ไปลงไปทั้งคู่เลย อย่ามายุ่งกับฉัน โอ้โห สุดๆไปเลยจ้ะเพื่อนๆจ๋า บางทีเจ๊ก็จะถามฝรั่งว่าฝรั่งพาไปเก็บเห็ดมั่งสิ <laughs> ไม่มีเพื่อนไปเก็บ เจ๊ก็จะถามแต่ฝรั่งฝรั่งพาไปเก็บเห็ดหน่อย ฝรั่งบอก ชีวิตนี้ไม่ทำอะไรแล้วเหรอ โอ้ยอยากเก็บเห็ดไง อยากทำอยู่นะ นี่ไงเห็ดขอนเพื่อน นี่ เห็ดขอนหอมนะ เนี่ยมันพันแอดตัสนะ จริงๆฝรั่ง ว่าเยอะหุ่น
Hon sover. Hon har hittat en låda, förstod du.